โปรเจคเตอร์แบบพกพารุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น พี สามสิบ Pro ความละเอียดคมชัดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับ ไปลองใช้งานกันเลย เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ให้ไปทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ไปที่ Setting นะ เข้าไปที่ Network and Internet ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ทั้ง Wi-Fi บ้าน แล้วก็ Hotspot โทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้งานได้ และโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่รุ่นนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธแบบไร้สายได้ พอเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่ YouTube กันเลย ตอนนี้เปิดคลิปวิดีโอมาแล้วนะครับ ภาพสีสวยคมชัดแบบนี้เลยนะ รองรับความละเอียดสูงถึง โฟร์ เค เลยนะครับ และโปรเจคเตอร์รุ่นนี้มีลำโพงในตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเสียงขึ้นนะ
แผ่นฟ้าคลังขาวนะครับ
เสียงลำโพงดังชัดเจนดีแบบนี้เลยนะครับ มี Google Play Store สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเอาไว้พรีเซนต์งาน เอาไว้ประชุมงานได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเลนส์กล้อง สามารถหมุนปรับความละเอียดความคมชัดได้ มีขาตั้งในตัว สามารถหมุนปรับมุมปรับองศาได้ ด้านล่างมีกันลื่น มีสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบสายแจ็คหูฟัง ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ ช่องเสียบสายไฟ ช่องระบายอากาศ รูลำโพง มีรีโมทคอนโทรล และคู่มือวิธีการใช้งาน กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์